กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมนายปานเทพ กล้าณรงค์ราญ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาขออภิปรายเกี่ยวกับการแถลงนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับการต่อต้านคอร์รัปชันของรัฐบาลครับ ผมเห็นด้วยกับท่านนายกรัฐมนตรีที่กล่าวว่า ข้อกฎหมายที่ไม่ทันสมัยต่อสถานการณ์บ้านเมืองเป็นต้นเหตุ ของอุปสรรคปัญหาคอร์รัปชัน สินบนอาชญากรรมยาเสพติดที่ทวีความรุนแรงต่อระบบการเมืองและระบบราชการของประเทศไทย นอกจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรียังได้กล่าวต่อสาธารณะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า รัฐบาลนี้ไม่เห็นด้วยและไม่ยอมรับการโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรม เช่นเส้นสายเรื่องส่วยเรื่องการซื้อขายตำแหน่ง และจะแก้ไขปัญหานี้ให้ดีขึ้น ซึ่งผมเห็นด้วยกับนโยบายนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากองค์กรเพื่อความโปร่งใส ได้ประเมินปัญหาคอร์รัปชันของประเทศไทย มีสาเหตุหลักมาจากการประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ของรัฐอันสืบเนื่องมาจากระบบอุปถัมภ์ พวกพ้องทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐขาดจิตสำนึก ในการใช้อำนาจหน้าที่เพื่อประชาชนตามอำนาจหน้าที่ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับ ผู้ด้อยโอกาสเป็นอย่างมากครับ และเพื่อให้นโยบายการต่อต้านคอร์รัปชันในเรื่องการประพฤติมิชอบของรัฐบาลประสบผลสำเร็จผมมีข้อเสนอต่อท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีดังต่อไปนี้ประการแรก ท่านนายกรัฐมนตรีควรนำมาตรฐานจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐตามมติ สหประชาชาติเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และเป็นพันธกรณีของประเทศไทยในฐานะรัฐภาคีตามอนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านคอร์รัปชัน สองพันสาม มากำหนดเป็นมาตรฐานในการบังคับใช้กับรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนดังนี้ หนึ่ง ไม่พึงใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ของตนในการแสวงหาประโยชน์ทั้งประโยชน์ส่วนตัวและประโยชน์ทางด้านการเงินอันไม่สมควรตลอดจนการเข้ารับตำแหน่งหน้าที่อื่นใด อัน มีลักษณะที่ขัดกับตำแหน่งหน้าที่ในบทบาทของตน สอง พึงแจ้งประโยชน์ของธุรกิจการค้าและการเงินหรือธุรกิจอื่นๆใดซึ่งอาจจะก่อให้เกิดผลประโยชน์ขัดกันตามขอบเขตอำนาจหน้าที่ของตนโดยกฎหมายหรือนโยบายในการให้บริการ สาม ไม่พึงใช้เงินทรัพย์หรือบริการหรือข้อมูลซึ่งได้จากการปฏิบัติหน้าที่และเป็นผลมาจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อกิจการอื่นใดอันไม่เกี่ยวข้องกับงานในตำแหน่งหน้าที่โดยไม่สมควรอย่างเด็ดขาดและสี่ครับพึงปฏิบัติมาตรการซึ่งกำหนดโดยกฎหมายและนโยบายในการบริหารเพื่อไม่ให้ใช้ผลประโยชน์ในตำแหน่งหน้าที่เดิมของตนโดยไม่สมควรเมื่อพ้นจากตำแหน่งหน้าที่นั้นไปแล้วนะครับประการที่สอง รัฐบาลควรจะเร่งรัดการตรากฎหมายที่เป็นพันธกรณีตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการคอร์รัปชัน สองพันสาม และบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่มีเจตนาป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ เช่น กฎหมายการขัดกันแห่งผลประโยชน์ กฎหมายติดตามทรัพย์สินจากการคอร์รัปชัน กฎหมายแต่งตั้งเจ้าที่ของรัฐในระบบคุณธรรม และการแจ้งประโยชน์อื่นใดนอกเหนือจากรายได้ที่ได้รับทางราชการ ให้กับผู้บังคับบัญชาระดับเหนือตนโดยเร็ว และประการที่สามครับ รัฐบาลควรเร่งรัดการปราบปรามการการปรับปรุงนะครับระเบียบบริหารราชการแผ่นดินให้สอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์กรเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและพัฒนา หรือที่เรียกว่า โอ อี ซี ดี เพื่อความโปร่งใสโดยเร็ว นอกจากนั้นรัฐบาลควรจะทำบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ในการต่อต้านคอร์รัปชันกับมิตรประเทศให้มากที่สุด เช่นเดียวกับนานาประเทศที่ทำแล้ว ไม่ว่าจะเป็นประเทศเวียดนาม หรือประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งจะทำให้นานาอารยประเทศเชื่อมั่นประเทศไทยในด้านการค้าการลงทุนระหว่างประเทศมากขึ้น ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าถ้ารัฐบาลได้กรุณาพิจารณาดำเนินการตามนโยบายทั้งสามประการนี้ จะทำให้ปัญหาคอร์รัปชันของประเทศลดน้อยถอยลง และจะมีผลทำให้ดัชนีการรับรู้การคอร์รัปชันหรือที่เรียกว่า ซี พี ไอ ของประเทศไทยดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ